สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะช่วงนี้ก็อากาศดีนะครับอยู่กันที่เดิมเช่นเคยศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับก็ถ้าเกิดอย่างใครที่สนใจออกรถในช่วงก่อนสิ้นปีนี้หรือว่าภายในเดือนตุลาคมนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยออกง่ายไม่ยุ่งยากและก็รู้ผลไวภายในวันเดียวนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะฮะขอแนะนำเป็นเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ 1.9 X Series นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Blue Power โฉมแรกนะฮะ ก็จะเป็นอยู่ในช่วงปี 2016 และ 2017 นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ใน X Series เนี่ยมันจะมีแบ่งออกมา 3 สีด้วยกัน ขาวนะฮะ สีดำแล้วก็สีแดงนะครับ จะมี 3 สีด้วยกันนะฮะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องมีเจ้า X Series แบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราลองนับไล่ดูเนี่ยในแต่ละรุ่นในแต่ละแบบในแต่ละยี่ห้อนะครับ อย่างถ้าเกิดคู่แข่งก็คือ Toyota ก็จะมีเป็นตัว TRD ถูกต้องใช่ไหมครับ แล้วก็ไหนจะมีเป็นตัวพวกแบบอย่างตัวครบรอบ ตัวนู่นตัวนั่นตัวนี่อีก แต่ ISUZU เนี่ยตรงนี้ไม่ว่าจะมีเป็นตัวกี่โมเดล กี่ change กี่ change ก็ต้องมี X Series ติดมาอยู่เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ และเป็นชุดแต่งที่สวยนะฮะและน่าเล่นน่าใช้แน่นอนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดตัวรถเป็นสีขาวเนี่ยนะฮะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเทาดำ มันจะมีการตัดด้วยกันอยู่ประมาณสัก3สีหรือว่า2สีนะครับบางคันเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัวโฉมแบบใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้วยเพิ่มมาอีกสีหนึ่งแต่สำหรับคันนี้ก็จะมีเป็นสีแดง สีเทานะฮะแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับถ้าเกิด X Series แท้ต้องมีสเกิร์ตด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดหมอกนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ Daytime Running Light นะฮะตรงนี้เนี่ยเคยบอกไปในหลายคลิปแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัวปี 18-19 เนี่ย Daylight มันจะลากยาวมาจนถึงตัวต้นคิ้ว และก็ไปถึงปลายหางคิ้วอีกทีหนึ่งตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัว 18 กับ 19 หรือว่าตัวหน้า Stealth นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็น 1.9 ลิตรนะฮะในรหัส RZ4E นะฮะตัวเครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับคันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเพราะนั้นเนี่ยจะได้ยกตัวอย่างให้ดูกันในคลิปนี้ไปเลยมันจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับส่วนอย่างตัวพละกำลังเนี่ยให้มาสูงสุดเนี่ย150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรเราต้องมองโดยภาพรวมแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยคือมันเป็นตัวเครื่องบล็อกเล็ก เพราะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยคนจะกังวลในการใช้งานในต่างจังหวัด ว่ามันไม่สามารถลงเขาได้มันไม่สามารถขึ้นเขาได้คราวนี้เราต้องมองถึงในเรื่องตัว skill play ด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆเนี่ยเครื่อง 1.9 มันขึ้นเขาได้ไหมมันขึ้นเขาได้แต่มันขึ้นอยู่การ change เกียร์ในตำแหน่งของพื้นถนนพวกแบบอย่างทางลาดชันนะครับตรงนั้นขึ้นอยู่กับการ change เล่นแบบ manual ด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่างออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาเองก็ตามนะฮะมีใส่มาเป็นตัว Air Forcing นะครับคานหน้าเดิมคานล่างเดิมนะครับ เพจอยู่ครบนะฮะแต่เข็บด้านข้างน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดตัวหมุดอย่างปักเพจเนี่ย ของ ISUZU เนี่ยมันจะเป็นตัวหมุดแบบสั้นเราสามารถเอานิ้วล้วงเข้าไปจับดูได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นแบบนี้ทุกอย่างเนี่ยทุกจุดของตัวรถไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าส่วนใต้ท้องส่วนด้านข้างส่วนด้านท้ายต้องสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับคราวนี้เนี่ยจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับลูกค้าได้ฟังกันสักนิดหนึ่งถ้าเกิดอย่างแบบนี้เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับประมาณ3อย่างหลักๆด้วยการสับตัวเครื่องยนต์จริงๆเนี่ยถามว่ามันทำหรือว่ามันเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมมันสามารถทำได้แต่ในใจเราก็ยังคงคิดว่าขอให้เป็นแบบเดิมๆจะดีกว่านะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการ remap ไม่ได้มีการอุด EGR นะฮะของเดิมทั้งหมดไส้ในเดิมนะครับแล้วก็ในอีกหนึ่งจุดก็คือจะเป็นตัวกำลังอัดนะครับ เราจะดึงก้านวัดน้ำมันขึ้นมา เพื่อที่ว่าอย่างตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะได้ดูตัวกำลังอัดด้วย ถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องเบนซินหรือตัวเครื่องยนต์ดีเซลกำลังอัดมีปัญหานะครับมันจะเกิดในส่วนของตัวด้านในเครื่องอาทิอย่างเช่นปะเก็นเสื้อสูบแตก ฝาสูบร้าวแต่มันก็ขึ้นอยู่ในการเสียหายในแต่ละระดับด้วยไม่ว่าจะเป็นการเสียหายเยอะหรือว่าการเสียหายน้อยนะครับเพราะนั่นหนึ่งแบบนี้คือเป็นส่วนหนึ่งในการเช็คตัวเครื่องยนต์ได้เอาแบบหลักๆไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างพูดกันโดยแบบตามตรง ISUZU ไม่ต้องกังวลในการซ่อมอะไรกันเยอะมากนะฮะและไม่จุกจิกด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ได้เพราะว่ายังไงนะครับที่หันบอกแบบนี้เพราะว่า ISUZU เนี่ยมันทำมาเป็นตัวแพลตฟอร์มนะฮะหรือว่าทำแต่ตัวรถกระบะอย่างเดียวพวกแบบอย่างรถกงรถเก๋งอะไรพวกนี้คือมันไม่มีถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยหลายคนจะกังวลกับในการเข้าศูนย์อยู่อย่างก็คือจะเป็นช่างมือใหม่เขาอาจจะยังไม่ชำนาญเขาอาจจะยังไม่เซียนแต่ตรงนั้นน่ะคือเราหมดความกังวลไปได้เลยเพราะว่าอย่าง ISUZU คือมันทำแค่ตัวรถกระบะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างช่างมือใหม่หรือว่าช่างมือเก่าหรือว่าช่างที่เขามีความเชี่ยวชาญยังไงมันก็ไม่เสียหายอยู่แล้วเพราะมันมีแต่รถกระบะนะครับนี่คือสิ่งที่เรามองโดยภาพรวมขนาดใหญ่แล้วมันเห็นกันอย่างชัดเจนนะฮะต่อมานะครับเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง คันนี้เป็นแคปตัวสูงนะฮะลืมบอกไปนะครับเป็นแคปตัวสูงเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนล้อแม็กเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว X-Series จะเป็นแม็กสี เทาดำนะฮะหรือว่าเป็นตัวสีแบบออกเทาดำๆนิดนึงนะฮะต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับอันนี้คือแม็กอลอยเดิมโรงงานแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นโอตานิปี 2022 นะฮะโป่งซุ้มล้ออะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดทำเป็นพวกแบบอย่างยีราฟแค่สวยนะครับจริงๆหน้านี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเราเอาตัวปี 2018-19 มาแปลงใส่เป็นตรงกระจังหน้าโฉมนี้ได้ไหมก็สามารถทำได้นะฮะมองกันแบบผิวเผินด้านนอกเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำถ้าเกิดเราไม่ได้ตัวเป็นตัวหน้าเล่มหรือว่าไม่ได้ไปเช็คตัวเบลต์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแผงหลังเครื่องยนต์เมื่อกี้ที่เราไล่ดูกันมาของเดิมแล้วก็ตัวกล่อง ABS นะฮะหรือว่าระบบเบรก ABS มีให้นะครับเสา A คู่หน้านะครับของเดิมจากโรงงานนะฮะไม่มีแตกไม่มีคดนะครับเสาไม่มีบุบนะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศก็จะเป็นแบบธรรมดาคิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวาทั้งตัวประตูด้านหน้าแล้วก็ตัวประตูเปิดแคปนะครับคราวนี้เนี่ยด้านข้างอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอบประตูด้านข้างนี่มันก็จะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะซึ่งเราจะดูเปรียบเทียบได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามือตัวรอยเม็ดอาร์คนี่ต้องสวยนะฮะกลมคมเห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ต้องไม่บิดเบี้ยวหรือว่าขยิกขยือนะครับซอกด้านในข้างประตูด้วยเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดเรามองรถโดยภาพรวมอย่างที่อ่านได้มีการบอกไปนะครับมันคือโครงสร้างรถเปล่าๆที่ไม่มีคอนโซลไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีคานเกียร์นะครับไม่มีชุดลูกเกียร์ไม่มีเบาะไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถ นะครับตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆแล้วก็ในอีกหนึ่งจุดนะฮะจะเรียกว่าตะเข็บชายด้านล่างนะครับแต่ตรงนี้คือเราต้องก้มไปดูด้านล่างอีกทีหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างรถกระบะแคบพวกนี้ในเรื่องของเหตุผลในการถอดกระบะท้ายมีหรือไม่ไม่มีนะครับ เพราะนั้นเอาเป็นตัวแบบเดิมๆจะดีกว่าส่วนอย่างตอนเดียวเนี่ยถ้าเกิดอย่างกระบะมีการถอดเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่ไม่ถอดเลยมันก็จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวแคบแบบเนี้ยต้องไม่เคยมีการถอดเลยถึงจะมีการเก็บทรงเก็บสีอะไรพวกนี้บ้างแต่ก็อย่าถอดเลยดีกว่านะครับส่วนสำหรับอย่างแคบเนี่ย ตรงซอกหัวเก๋งเนี่ยมันจะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คอันนี้มันจะคมกว่าพวกแบบอย่างรถตอนเดียวนะฮะถ้าเกิดเป็นตัวซอกหัวเก๋งตรงนี้นะครับเราลองเปรียบเทียบดูได้เลยอ่านก็ลองดูมาหลายคันแล้วนะฮะอย่างตอนเดียวของ ISUZU หรือว่าจะเป็นตัวแคบของ ISUZU ในซอกหัวเก๋งเนี่ยรอยเม็ดอาร์คมันจะไม่เหมือนกันนะครับคือความคมของตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ยสำหรับพวกแบบอย่างแคบหรือว่าสี่ประตูเนี่ยคือมันจะชัดเจนมากกว่านะฮะส่วนล้อหลังก็เป็น ล้อแม็กอลอยลายเดียวกันนะครับแล้วก็ยางโอตานิเหมือนกันนะฮะดอกนั้นหนานะครับยางปี 2022 ไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช้งานกันยาวๆนะครับอีกอย่างเนี่ยตัว X-Series แท้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว Sport Bar นะครับแล้วแต่คนถนัดเรียกนะฮะบางคนอาจจะถนัดเรียกอีกแบบนึงนะครับเป็น rack หลังคาอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะฮะถ้าเกิด rack ก็ต้องอยู่บนหลังคานะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นตัวชุดแต่งของ X-Series จะเรียกว่า Sport Bar นะครับส่วนคราวนี้เนี่ยตัวด้านท้ายนะครับ อันนี้จะยากนิดนึงถ้าเกิดเราต้องการดูเป็นพวกแบบอย่างเกรดรุ่นย่อยเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยมันจะมีเป็นตัว Z นะครับหรือว่า Z p e c t i v อะไรพวกนี้แต่ Z อย่างแบบนี้มีแค่ตัวโลโก้ X Series นะครับแล้วก็เป็นโลโก้ ISUZU สีแดงนะฮะโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ LED มือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้กันชนท้ายนะครับจริงๆเนี่ยกันชนท้ายเนี่ยอันเคยเห็นของ X Series มันจะมี2แบบแต่ถือว่าใส่แบบนี้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันจะตัดด้วยโครเมียมแต่ถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งถามว่ามีไหมมีมันจะตัดด้วยสีเทาดำก็เหมือนกับตัวกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะฮะอันนี้ก็ต้องมีให้เหมือนกันนี่คือ X Series แท้สำหรับตัวเครื่อง 1.9 ลิตรน่าใช้นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับโอเคนะครับสำหรับตัวด้านในเนี่ย X Series คันนี้เนี่ยก็จะใส่มาเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้เก๊เก็บของด้านบนนะฮะช่องเสียบไฟ1รูแล้วก็เก๊ใส่ของด้านล่างนะครับหนังสือคู่มือวิธีการใช้งานอะไรพวกนี้คือมีให้ครบเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น ZDVD นะครับเรียกว่าเป็นตัว ZDVD จอก็จะเป็นตัวแบบทัชสกรีนนะฮะกล้องมองหลังมีให้ครบนะครับแล้วก็พวกแบบอย่างสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธแบบอย่างเงี้ยคือมันให้มาเป็นแบบนี้เพราะนั้นมันก็ต้องใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตัวเสียบ USB แล้วก็ AUX นะครับไล่ฝ้าแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมจริงๆเนี่ยตัวช่องแอร์เนี่ยมันสามารถดูเปรียบเทียบได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว S นะฮะหรือว่าตัว L นะครับช่องแอร์เนี่ยหรือว่าตัวปรับแอร์เนี่ยจะไม่มีขอบโครเมียมแบบนี้อันนี้คือเป็นจุดแบบเล็กๆเลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอันจะดูรายละเอียดนะครับหรือว่าความแตกต่างระหว่างตัวรุ่นนั้นรุ่นนั้นรุ่นนั้นอันจะดูจากตรงนี้เป็นหลักด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่สายตาเราสามารถมองเห็นได้นะครับส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นตัวช่องต่อบุหรี่1รูนะฮะเกียร์ก็จะเป็นธรรมดาแบบ6 speed นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเกิดอย่างบางทีเนี่ยเราเอาไปพวกแบบอย่างขึ้นเขาหรือว่าช่วยลงทางลาดชันเนี่ยมันจะเป็นส่วนสำคัญในการ change เกียร์มากกว่านะครับอย่างเช่นสมมติแบบเราจะควบคุมความเร็วอยู่ในประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เราเล่นเป็นตัวเกียร์1เกียร์2มันขึ้นอยู่กับ skill การขับด้วยถ้าเกิดอย่างพี่ๆที่แม่นๆหน่อยนะครับเลี้ยงคันเร่งแม่นๆหน่อยอันนี้อันว่าถือว่าสบายเลยนะครับแล้วก็ Engine Start นะฮะ ส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยอันนี้อันว่ามันน่าจะใส่ multifunction มาให้แต่สำหรับตัว ZDVD อันนี้คือยังไม่มีมาให้นะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราลองดูเปรียบเทียบกับตัวปี 18-19 คือมันเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาให้นะครับ ถ้าเกิดอย่าง ISUZU เนี่ยมันจะไม่มีพวกแบบอย่าง Z Predictive Navigator ถ้าเกิดเป็นตัว X Series นะครับอันนี้คือจุดแตกต่างนะฮะมี X Series มาปุ๊บมันจะแบ่งออกมาเป็น 3 รุ่นย่อยด้วยกัน ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรถค่ายอื่นนะครับเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่ตัวพิเศษเนี่ยอย่างเช่น Toyota TRD ก็จะเอาเป็นตัว E มาทำอย่างเช่น Navara Sportech ก็จะทำเอาเป็นตัวรองท็อปมาทำมันจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนกระจกนะฮะไฟฟ้ามองข้างพับ ส่วนกระจกนะฮะปรับไฟฟ้านะฮะมองข้างพับกระจกมองข้างก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็เบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับแล้วก็จะมีการปักด้วยโลโก้ X Series นะครับตรงนี้คือตรงรุ่นแน่นอนของแท้นะครับรถสภาพสวยแล้วก็ในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยถือว่าไม่เยอะด้วยคันนี้จะไม่ 70,000 โลนะครับเพดานด้านในเป็นสีดำนะฮะถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะครับช่องเก็บแว่นตาไฟอ่านแผนที่ลำโพงนะฮะมันจะเป็นตัวของแบบนี้นะครับถ้าเกิดอย่าง X Series นะจะเรียกว่าเป็นซาวของ ISUZU นะฮะหรือว่าระบบการได้ยินเสียงเนี่ยหรือว่าเครื่องเล่นจะเป็นของตัว ISUZU เพราะว่าอย่างพวกนี้คือพวกแบบอย่างจอ Kenwood อ่ะมันไม่มีแล้วอันนี้มันก็น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ อย่างบางตัวเนี่ยที่มันยังไม่มีเป็นตัว X Series มันจะเป็นตัวจอ Kenwood ก็มีนะแต่อยู่ในช่วงปี 2016 คือเป็นในช่วงต้นปี 2016 นะฮะต้นปี 2016 มันจะอยู่ในช่วงครบรอบ 60 ปีพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างไล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นตัวจอแบบทัชสกรีนตัวใหม่อันนี้คือเป็นของ ISUZU เลยซอฟต์แวร์ของ ISUZU เลยก็มีการพัฒนาขึ้นมาจากตัว iGenie นะครับเพราะนั้นเนี่ยรายละเอียดทุกอย่างนะฮะเราดูกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันถือว่าเป็นคันที่น่าเล่นนะครับ X Series นี่ให้ผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตามแต่ยังไงก็คือ X Series วันยังค่ำยังน่าใช้อยู่เหมือนยังน่าใช้อยู่เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะเพราะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดอย่าง 77 จังหวัดที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้สามารถออกได้และไม่ต้องใช้เงินออกรถเพราะว่าอย่างคันนี้คือมันจัดไฟแนนซ์ได้เกินถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีทำดอกเบี้ยพิเศษได้และถ้าเกิดอยากจัดไฟแนนซ์ได้เงินกลับบ้านด้วยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาซัมนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างใครที่กำลังมองหา X Series ใช้งานอยู่นะฮะตอนนี้รีบมาได้เลยนะครับสำหรับแคปตัวนี้น่าสนใจมากๆกับตัวเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรนะฮะเพราะนั้นเนี่ยในช่วงเดือน 10 นี้เรามีราคาพิเศษให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เราตั้งราคาขายไว้ที่ 599,000 บาทอันย้ำนะฮะ 599,000 บาทนะครับจะ 72 งวดเนี่ยผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 12,000 บาทหน่อยๆหนึ่งแต่ตรงนี้คือมันยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างลูกค้าบางท่านมีเครดิตลูกค้าบางท่านไม่มีเครดิตก็ลองมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแต่นี่อ่านบอกโดยแบบคร่าวๆแต่ราคาตรงเนี้ยคือชัดเจนแน่นอนนะครับอย่างบางท่านอาจจะเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานเงินเดือนแต่ไม่มีการเคยผ่อนประวัติอะไรเลยมาเลยทั้งสิ้นแม้แต่อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถออกได้คราวนี้หลายๆอย่างตอนนี้คือมันเปิดกว้างไม่ว่าจะเป็นอย่างกรุงศรีธนชาติ SCB เกียรตินาคิน CMB City Racing Eon อะไรพวกนี้มีมาให้เลือกครบเลย มีหนี้มีภาระเยอะแต่จำเป็นที่ต้องออกรถใช้งานอีกคันหนึ่งเพราะว่าเราผ่อนไหวก็สามารถออกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้น add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะฮะโทรติดต่อเข้ามาได้เลย แล้ววันใดวันหนึ่งว่างนะครับ ก็สามารถมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้ หรือไม่งั้นก็วิดีโอคอลดูได้เลยนะครับรับประกันแน่นอนว่ารถที่ดูในคลิปนี้กลับมาดูตัวจริงที่ร้านตรงปกทุกจุด และเรามีบริการหลังการขายให้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ